สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เราไปกันที่ผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวค่ะ ตอนนี้เรตติ้งนะคะ ตีสูงขึ้นมามากๆเลยนะคะ ดีใจด้วยค่ะเรตติ้ง International นะคะจาก เจ็ดจุดสี่ ตอนเริ่มต้น ตอนนี้ขึ้นมาที่ เจ็ดจุดเก้า แล้วนะคะ ก็ลุ้นให้ถึง แปด นะคะ แปด เต็ม สิบ ค่ะ สู้ๆนะคะ ทั้งเซเว่นแล้วก็ทั้งชิวข่ายเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เราดูกันเพลินๆแล้วก็ชอบความคลั่งรักอย่างมีหลักการของหานถิงมากๆเลยนะคะ ในในตอนปัจจุบันเนี่ยคือเขาก็อยากจะได้สถานะอ่ะคือคำว่าสถานะก็คือเป็นแฟนอะไรเงี้ยอยากจะเป็นแฟนจี้ชิงอย่างเป็นทางการนะคะ <laughs> ก็มีความน่ารักดีสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ส่งให้ฉูข่ายไปไม่สุดเช่นกันเพื่อนๆสังเกตไหมเพราะว่าในเรื่องอ่ะมันมีหลายคู่รักมากเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นบทมันก็เลยมีกระจายนะคะแบบมันให้ feel แบบว่าเอ้ยกระจายเอาไปคู่นี้หน่อยหนึ่งคู่นี้หน่อยหนึ่งคู่นี้หน่อยหนึ่งแล้วก็เอามาให้คู่ของหานถิงถึงแม้ว่าจะมากขึ้นนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้แบบโดดเด่นขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วไฮไลท์ความเป็นหันถิงความเป็นผู้ชายคลั่งรักนะคะในนวนิยายต้นฉบับนั้นหวานว่ามาแบบคือในนิยายอ่ะมันเยอะกว่ามันเข้มข้นกว่าในส่วนของที่เราดูกันเพราะว่าในเวอร์ชันละครเขาดัดแปลงรายละเอียดไปเยอะเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ดูได้เพลินๆแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเอ่อละครต้องการจะสื่อให้พวกเราดูอะไรนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยประเด็นที่หนึ่งค่ะความรักของหานถิงที่มีต่อจี้ชิงนั้นมันโคตรจะชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆเขานั้นไม่เคยพูดถึงเรื่องที่แบบที่แบบคือเขารวยเขาก็ไม่เคยที่จะ offer แบบว่าเออผมจะดูแลคุณเองแต่งงานแล้วแบบแบบคือในแนวนั้นอะคือประมาณว่าแต่งงานแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคือผม support คุณเองเหมือนกับผู้ชายบางคนที่มักจะพูดแบบนี้แต่ว่าหันถิงไม่ใช่แนวนี้ค่ะหันถิงนั้นจะเป็นผู้ที่คอยแนะนำคอยสอนสอนกฎต่างๆแล้วก็เรื่องราวของสถานที่ทำงานนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับงานนี่แหละให้นางเอกของเราทีละขั้นทีละตอนค่ะจากนั้นเขาก็จะเหมือนกับปล่อยนะคะให้ให้พื้นที่กับจี้ชิงในการที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในวงการธุรกิจนะคะก็พระเอกนั้นก็ช่วยแบบนางเอกของพวกเราแก้ปัญหานะคะในหลายๆเรื่องเลยแล้วก็สอนให้นางเอกนั้นสามารถจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะเป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างไปจากไปจากแบบเหล่าบรรดาของ ซี อี โอ ที่เป็นพระเอกทั้งหลายอย่างสิ้นเชิงเลยอะหวานว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วจะช่วยแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายหญิงไม่ต้องไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะแต่สำหรับเรื่องนี้คือพระเอกจะเป็นแนวที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้นางเอกนั้นสามารถจะเผชิญหน้ากับปัญหาได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะก็เหมือนกับหลักการนะคะประมาณที่ว่าแทนที่จะให้ปลานะคะกับคนที่แบบอยากจะได้เนี่ยสู้สอนเขาตกปลาดีกว่าเพราะว่าคนผู้นั้นนะคะจะได้ไปตกปลาได้เองด้วยไม่ต้องมาขอปลาจากพวกเราไปบ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> อย่างคำพูดของคุณปู่ของฮั่นถิงเนี่ยก็มีมีการพูดถึงแบบเอออยากให้หลานนั้นมีสะใภ้แล้วเนาะอยากได้อยากแบบให้หลานมีครอบครัวนะคะก็ยังพูดถึงว่าเออจะหาผู้หญิงที่แบบ หาผู้หญิงที่เข้ากันได้ดีมาแต่งงานซี่อะไรแบบนี้หาผู้หญิงแบบที่สำเร็จแล้วก็ได้สำเร็จแล้วหมายความว่าประสบความสำเร็จแล้วทุกอย่างก็ได้แล้วก็มาแต่งงานเพราะว่าตระกูลหานเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกผู้หญิงที่เป็นสไตล์ perfect อยู่แล้วใช่ไหมแต่หานถิงของพวกเราก็ไม่ใช่ในแนวนั้นนะคะเขาสามารถจะจะรอเวลาได้นะคะเขาบอกว่าเออไอ้ไอ้ตัวที่จะแบบต้องมานัดบอร์ดกันแล้วก็ให้ผู้ใหญ่มามานัดให้เจอกันอะไรเงี้ยมันไม่ดีสำหรับเขาหรอกสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาจะ train แฟนของเขาขึ้นมาเองก็คือ <laughs> เขาอยากได้แฟนแบบไหนนะคะเขาก็จะแนะนำแล้วก็ train ฝึกฝึกแฟนเองนะคะซึ่งหันถิงนั้นนะคะก็แน่นอนว่าในใจมีจี้ชิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเข้ามาเนี่ยแหละเข้ามาพัวพันกับนางเอกของพวกเราแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าการช่วยนะคะการช่วยบริษัทของเอ่อนางเอกของพวกเราโดยฮั่นถิงเนี่ยโดยหันถิงนั้นไม่ได้ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยนะคะเขาอะค่อยๆแนะนำหนทางให้นางเอกของพวกเราเจริญเติบโตเหมือนกับเป็นเทียนที่แบบค่อยๆแบบสว่างสว่างขึ้นเยอะๆให้แบบนางเอกของพวกเรามีเวทีเป็นของตัวเองนะคะถือว่าเป็นโอ้ยความรักที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะนี่คือความรักที่อยู่ในระดับสูงนะคะที่แบบที่มันมีตัวละครน้อยอย่างเจียงนั้นกล่าวเอาไว้ว่านะคะความรักระดับสูงสุดที่ผู้ชายมีต่อผู้หญิงก็คือการสอนทักษะการเอาตัวรอดนะคะให้กับเธอนั่นเองแล้วก็จัดหาทรัพยากรแล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือนะคะให้ผู้หญิงคนที่เขารักนั่นเองแม้ว่าวันหนึ่งเขาจะจากไปแล้วเนี่ยก็ผู้หญิงคนนั้นก็ยังจะสามารถนะคะเป็นอิสระมีชีวิตที่ดีได้เป็นอิสระหมายความว่าไม่ต้องไปพึ่งพาใครในเรื่องของเงินทองและทรัพยากรที่จำเป็นอื่นๆนั่นนะคะนี่เรียกว่าความรักในระดับสูงสุดที่ผู้ชายนั้นพึงมีให้กับผู้หญิงเลยละค่ะมาที่ประการที่สองบ้างนะคะก็คือเขานั้นนะคะเป็นผู้ที่แบบในวงการธุรกิจเนี่ยทุกคนจะยกย่องว่าหันถิงนั้นเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่านะคะจี้ชิงนั้นจะเป็นตัวเลือกแรกของเขาเสมอค่ะก็คือเป็นผู้หญิงอยู่ในใจเบอร์หนึ่งตลอดเวลานะคะตอนที่เขาเรียนนะคะมหาวิทยาลัยเนี่ยหันถิงก็ชอบจี้ชิงมากๆเลยอันนี้เราอิงตามละครนะเพื่อนๆแต่ในตอนนั้นน่ะเขาไม่มีเวลาสารภาพรักนะคะเพราะปู่ของเขาก็กระตุ้นให้เขานั้นต้องเดินทางไปที่ต่างประเทศก็คือไปประเทศเยอรมนีเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะในประโยคที่พระเอกของพวกเราอยากพูดในตอนที่เป็นเด็กในตอนที่เรียนด้วยกันก็คือว่า I love you อะไรเงี้ยฉันรักเธอแต่ไม่ได้พูดตอนนั้นค่ะดังนั้นแล้วพอโตแล้วนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เขานั้นจะได้พูดนะคะถ้าไม่พูดคราวนี้ก็ต้องพรากจากกันไปตลอด นางเอกของเราก็ต้องแยกย้ายเนาะทำงานแล้วก็ไปมีครอบครัวอื่นนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ก็ต้องต้องลุยเข้ามาแล้วก็ต้องพูดแล้วนะคะทีนี้นับตั้งแต่ที่หานถิงนั้นกลับมาเมืองจีนแล้วก็ได้มาพบกับจี้ชิงอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้พวกเขาโตกันหมดแล้วค่ะหานถิงนั้นก็ได้ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็เหมือนใช้คำว่าสอนก็ได้สอนเธอทุกอย่างเกี่ยวกับการทำงานอย่างอย่างมีระบบระเบียบแล้วก็เอาบริษัทให้รอดอะไรประมาณนี้คือเขาสอนทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมแล้วก็ทางเงียบนะคะนี่คือความเป็นหานถิงค่ะก็มีความอบอุ่นอยู่ในใจเนาะแล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นห่วงสุขภาพของผู้หญิงที่เขารักอีกด้วยนะคะก็กลัวว่าจี้ชิงนั้นจะทำงานหนักแล้วก็ยุ่งเกินไปที่จะหาเวลากินข้าวแล้วก็คำว่าข้าวของเขาก็คือต้องเป็นอาหารที่ถูกหลักตามโภชนาการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่จี้ชิงนั้นนะคะได้แบบเอ่อ broke up เนาะเลิกลากับแฟนหนุ่มของเธอแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสนี้ไปอีกแล้วนะคะเขาก็เลยแหมเนี่ยแหละลุยเข้ามาอย่างหนักเลยแต่คำว่าหนักของเขาคือไม่ได้ชงช่างนะเพื่อนๆเขาเข้ามาแบบเงียบๆเงียบๆแสดงความมีน้ำใจต่อจี้ชิงอ่ะอย่างเปิดเผยแต่ก็จี้ชิงของพวกเรานั้นก็สามารถค่อยๆแบบรับรู้ได้แต่ว่านางเป็นคนที่ไม่อยากจะคิดว่ามันใช่เออ <laughs> คิดว่าไม่ใช่ก่อนละกันเออนี่คือนางเอกของพวกเรานะคะอย่างตอนแบบเออพวกเรารอดูฉากวันเกิดของจี้ชิงใช่ไหมคะเพราะว่าในฉากวันเกิดของจี้ชิงนั้นในนิยายต้นฉบับอะพวกเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากๆค่ะก็หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะคะจี้ชิงก็จะรู้สึกแบบเขินอายแล้วก็พยายามที่จะหนีหน้านะคะตัวฝ่ายชายค่ะในขณะที่หานถิงอุ๊ยตายแล้วมันติดใจเนาะหวานๆกันอยู่เนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็พยายามหลากหลายวิธีเพื่อที่จะขอสถานะจากจี้ชิงอ่ะแบบว่าเอ้ยเราเป็นแฟนกันได้หรือยังเป็นแฟนกันเถอะนะคะด้วยมูลค่านะคะของความเป็นหานถิงเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีนะคะแล้วก็เป็นทายาทที่ที่ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จของตระกูลหานนะคะมูลค่าของเขาคือนับหมื่นล้านหยวนเลยนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้เพราะฉะนั้นมีผู้หญิงแบบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะที่ทั้งครอบครัวของตัวเองแล้วก็เหล่าบรรดาของคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเนี่ยอยากจะผลักดันลูกสาวมาให้หานถิงนั้นแต่งงานด้วยนะคะแต่ว่าจี้ชิงคือผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาแล้วจี้ชิงของพวกเราก็ไม่ใช่คนเลวร้ายแถมเป็นคนมีความสามารถด้วยนะคะเรียนก็เก่งแล้วก็ใช้วิชาความรู้ในการพัฒนาแบบโปรแกรมซอฟต์แวร์สร้างนะคะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาได้ด้วยนะคะเธอเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ <laughs> ก็เป็นตัวละครนางเอกที่มีความเก่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคนที่รักกันแล้วก็คนเก่งขนาดนี้ได้มาคู่กันมันก็จะต้องเป็นการสร้างครอบครัวที่มีพื้นฐานที่เรียกได้ว่ามีความสุขมากๆนะคะไม่ได้มีเรื่องราวของการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรแบบนี้ก็จะไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะเป็นประเด็นความอบอุ่นในหัวใจนั่นเองเวลาที่พวกเราดูมันก็จะเลยมีความรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกันนะคะฮันถิงนะคะก็ได้บอกจี้ชิงคือประโยคที่เป็นประโยคคลาสสิกในนิยายก็มาประมาณว่าเฉพาะผู้ที่มีความแข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติที่จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ได้ค่ะ หากว่าคุณนั้นไร้คุณค่าก็จะไม่มีใครมามองคุณเลยจริงๆนะคะ อันนี้มันก็คือเป็นจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีร้อยเต็มร้อยนะคะ จี้ชิงเองเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักอยู่แล้วค่ะ เธอนั้นไม่เคยหยุดทำงานเลยแม้แต่วันเดียวนะคะ <laughs> ซึ่งณจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหม เราก็เห็นแล้วเนาะ ข้อเสียก็คือจี้ชิงนั้นมุ่งไปที่งานก็เลยลืมมอง ลืมใส่ใจคนที่อยู่ข้างๆนะคะ เออ แล้วก็ไม่ได้แบบจะทำกับคงกับข้าวเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นธรรมดาของผู้หญิงที่เรียนเก่งทำงานเก่งนะคะ คนเราไม่สามารถจะทำเก่งได้ทุกอย่างเพื่อนๆค่ะมันเหนื่อยมากนะคะ วันๆหนึ่งทำงานก็เก่งแล้วคิดนะโปรแกรมเขียนโค้ดโน่นนี่แล้วก็ยังต้องไปทำกับข้าวดูแลลูกอีกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวเนาะ เออ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจอ่ะในหนึ่งครอบครัวนะคะ เอาล่ะ นี้ประการที่สามในเรื่องนี้นะคะ ก็อย่างพวกเราดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราจะดูเหมือนว่าถ้าเกิดนางเอกนั้นไม่ได้รับการ support ช่วยเหลือจากพระเอก นางเอกก็คงไม่สามารถจะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างแน่นอนนะคะ ณ จุดนี้ไม่น่าจะคือคือมันก็คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก เพราะว่านางเอกของพวกเราก็จะต้องมีหนทางอื่นที่ต้องไป เพียงแต่ว่าการได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกเนี่ยมันทำให้ตั้งตัวได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แต่ดูเราดูความสามารถนะคะของนางเอกของพวกเราแล้วอ่ะมีเหรอที่เธอจะไม่สามารถจะข้ามผ่านณจุดนี้ไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยค่ะ มันมันเป็นอะไรที่แบบพระเอกเรามีศักยภาพในการจะ support นางเอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องราวของพื้นที่ในการตั้งบริษัทของนางเอกของพวกเราเงินทุนนะคะ แล้วก็เงินในการวิจัยอะไรต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็ทำธุรกิจค่อนข้างที่จะมีความเด็ดขาดอย่างหานถิงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างแท้จริงนะคะ เขาสามารถจะถ่ายทอดณจุดนี้ให้กับจี้ชิงได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับจุดนี้นะคะ เรื่องนี้จบดี happy นะคะ เดี๋ยวพวกเราก็รอดูตอนจบกันก็จะใกล้ๆแล้วล่ะ ใกล้ๆแล้วนะคะ ก็ขอให้เรตติ้ง International ขึ้นถึง แปด นะคะ ทะลุ แปด ขึ้นมาแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ ชอบฟังนวนิยายต้นฉบับก็ไปฟังได้ เดี๋ยวหวานก็จะเล่าต่อสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่ารายละเอียดต่างกัน ต่างกันมากๆเลย แต่ในส่วนของนิยายต้นฉบับเรื่องนี้เขาได้รางวัลในหมวดของนิยายโรแมนติกมานะคะ เพราะฉะนั้นหวานก็เลยอยากจะเล่าเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันในส่วนของนิยายนั้นพระเอกกับนางเอกไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เรียนรุ่นเดียวกันแบบเป็นมหาลัยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวหานถิงก็มีอายุมากกว่าจี้ชิงเป็นอุ้ยรุ่นพี่หลายปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันเดินเรื่องต่างกันรายละเอียดต่างกัน แต่ว่าตัวไฮไลท์นะคะของจุดที่แบบเออนางเอกตั้งบริษัทต่อสู้อะไรเงี้ย ก็คือจะมีไฮไลท์ที่ใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจสามารถจะไปฟังได้ที่ช่อง YouTube Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ